เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แบบว่าทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแฮงจ้ะทุกคน ทุกคนว่าเป็นเมนูหยังคะ ต้นเหตุก็มาจากนี่ค่ะ พ่อใหญ่กี้อยากจะมาเบิ่งนะคะ ว่าเขาเลี้ยงตั๊กแตนกันแนวใด แต่ว่ามาพ้ออันนี้ค่ะทุกคน พ้อกบนะคะ ก็เลยจัดกบไป 1 กิโลค่ะทุกคน อันนี้เป็นกบที่ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นพันธุ์บูลฟร็อกลูกผสมว่าซั่นเนาะจ้ะ มาเห็นกบแนวนี้นะคะ พ่อใหญ่กี้ก็คึดฮอดพ่อเฒ่าจ้า ก็เลยว่าสิซื้อกบไปฝากพ่อเฒ่านะคะ เสร็จแล้วเฮาก็มาเบิ่งโรงเรือนตั๊กแตนเนาะจ้า ก็คือใช้ต้นทุนไปก็หลายเติบอยู่นะคะ แต่ก็ยังอยู่ในประมาณหลักพันเนาะทุกคน หลังจากนั้นเฮาก็กลับมาฮอดบ้านนะคะ ทุกคน พ่อใหญ่กี้ก็ปล่อยกบออกจากคุจ้าทุกคน โอ้ย ไล่คุบกันตะพึดตะพือนะคะ อันนี้คือคุบรอบที่สองเด้อจ้าพี่น้อง รอบแรกนั้นคุบนำกันกับพ่อเฒ่าสองคนเพิ่นเนาะจ้า แล่นไปแล่นมาอยู่นะคะ กบก็บ่คุบจักเทื่อเนาะ เนื่องจากว่าย้านกบ แล้วฉันว่าบ่กล้าคุบ ตอนที่ซื้อกบมาก็บ่ได้คิดอีหยังหลายนะคะ ทุกคน แต่พอมาฮอดเวลาสิเฮ็ดกินนะคะ เอาก็คิดแล้วบัดทีนี้ผู้ใดสิเป็นคนคั่วกบนะคะ เพราะว่าปุ๋ยเองปุ๋ยก็บ่กล้าคั่วนะคะ ทุกคน ก็คือทำปลานี่มันก็คือทำได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่ากบนี่บ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะจ้า บัดแฮงตั้งแต่กบตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ปุ๋ยก็คือบ่กล้าเฮ็ดนะคะ ทุกคน สุดท้ายแล้วก็บ่แล้วพ่อจ้า พ่อก็ถามนะคะ ว่าสิเฮ็ดกบยามใดว่าซั่นเนาะจ้า ปุ๋ยก็ว่านี่ล่ะเฮ็ดกับข้าวแลง ปุ๋ยก็ว่าเนาะจ้า พ่อก็เลยจัดการนะคะ เฮ็ดกบให้เลยจ้า ก็เลยถามพ่อว่าอยากกินแบบใดนะคะ พ่อบอกว่าผัดเผ็ดมันจั่งสิบ่คาวเนาะจ้าทุกคน บัดทีนี้เฮาก็สิมาเริ่มเฮ็ดกับข้าวกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็สิหยอดน้ำมันลงไปในกระทะก่อนเนาะจ้า เสร็จแล้วเฮาก็สิเอากบไปคั่วในกระทะนะคะ ทุกคน ผัดไปเรื่อยๆจ้า อันนี้ก็คือบ่ทันได้ใส่พริกแกง บ่ทันได้ใส่อีหยังเด้อจ้าทุกคน พ่อใหญ่กี้ก็สิเติมเกลือลงไปแหน่จักหน่อยหนึ่งนะคะ ต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าสูตรนี้อาจจะบ่คือหมู่เด้อค่ะทุกคน ปกตินะคะ บางคนอาจจะเอากบไปทอดก่อนเนาะค่ะ ไปทอดในน้ำมันให้มันแห้งๆก่อนจั่งเอามาผัดนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าน้ำมันเฮามันน้อย กบเฮามันหลายเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยเอาผัดไปเลยจ้า ผัดให้มันสุกนะคะ หลังจากนั้นเฮาจั่งเอามาผัดใส่พริกแกงทีหลังเนาะจ้า พอกบสุกแล้วนะคะ เฮาก็สิตักกบไปพักไว้ก่อนเนาะจ้า ขั้นตอนต่อมาเฮาก็สิมาผัดพริกแกงนะคะ ใส่น้ำมันลงไปแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะจ้า แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะ พ่อใหญ่กี้ได้พริกแกงเผ็ดมาหน่อยเดียวจ้า นอกจากนั้นนะคะ เฮาก็มีพริกแกงป่าเนาะค่ะทุกคน เฮาก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมเลยนะคะ ทุกคน ปุ๋ยสิเติมน้ำลงไปแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะ หยอดน้ำลงไปแบบนี้เลยเนาะจ้า บาดทีนี้ก็คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่กบที่เฮาพักไว้เนาะจ้า ลงไปแบบนี้เลยนะคะ บาดทีนี้ก็สิโคเล่ให้เข้ากันเลยนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าสูตรนี้บ่คือไผนะคะ ทุกคน ปุ๋ยบ่ฮู้ว่าผู้ใดเฮ็ดแนวใดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือการทำกับข้าวมันไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะค่ะทุกคน เฮ็ดแบบใดก็ได้นะคะ ว่าตั้งแต่เฮ็ดออกมาแล้วมันแซ่บแหม บาดทีนี้เฮาก็สิใส่บักเขือนะจ๊ะ ที่เฮาหั่นไว้ลงไปจ้า นี่แอบเติมน้ำลงไปอีกนะคะ ทุกคน ย้านบักเขือบ่สุกเนาะจ้ะ นอกจากนั้นเฮาก็ยังมีกระเทียมที่เฮาทุบไว้เนาะจ้า เสร็จแล้วก็ใส่กระชายที่เฮาหั่นไว้นะคะ ลงไป ตามด้วยพริกไทยเม็ดนิดหน่อยเนาะจ้ะทุกคน มันมีอยู่แค่นั้นนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปจ้ะ โคเลให้เข้ากันเลยนะคะ ทุกคน ผัดไปเรื่อยๆ จ้า บาดทีนี้บ่ทันได้ปรุงรสอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ก็สิเริ่มปรุงรสนะคะ ก็สิใส่รสดีลงไปเลยจ้า บาดทีนี้เฮาก็สิใส่ผงนัวลงไปเนาะจ้า จักเล็กน้อยนะคะ บ่ต้องใส่หลายเนาะจ้าทุกคน ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ในระหว่างนี้พ่อใหญ่กี้ก็ไปหาน้ำปลาอยู่นะคะทุกคน น้ำปลาอยู่เถียงพ่อตาเนาะค่ะ เฮาก็สิปรุงรสไปเรื่อยๆ นะคะทุกคน ผัดไปเรื่อยๆ เลยค่ะ ก็คิดออกบาดทีนี้เฮ็ดผัดมันต้องใส่ซอสนะคะทุกคน ปุ๋ยก็เลยไปเอาซอสปรุงรสเนาะจ้า แล้วก็น้ำมันหอยมาใส่นะคะ จักแม่นแนวบ่แม่นแนวนะคะ แต่คิดว่ามันเป็นผัดมันต้องใส่แน่นอนค่ะ พอใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วเนาะจ้า ก็สิผัดอยู่แบบนี้แหละนะคะทุกคน ก็จนกว่าพ่อใหญ่กี้มานะคะ เฮาก็สิเติมน้ำปลาลงไปอีกจักหน้อยหนึ่งค่ะ บาดทีนี้สิเปลี่ยนคนผัดเด้อ บาดทีนี้พ่อใหญ่กี้มาผัดต่อจ้าทุกคน ใกล้สิฮอดขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้า เฮาก็สิใส่บักพริกลงไปเลยนะคะ ตกแต่งให้สีเขาสวยงามเนาะจ้า บาดทีนี้ก็สิตามด้วยใบกะเพรานะคะทุกคน พอฮอดขั้นตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นผัดเผ็ดขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน เพราะว่ามันได้กลิ่นกะเพราเนาะจ้า พ่อใหญ่กี้ก็จะผัดไปเรื่อยๆ เลยนะคะ จนกระทั่งกะเพราสุกเนาะจ้า ต้องบอกเลยนะคะว่าผัดไปนำซิมไปนำ ก็คือซิมไปหลายรอบแฮงนะคะ แล้วก็ปรุงไปเรื่อยๆ เนาะจ้าทุกคน จนกระทั่งมาฮอดขั้นตอนสุดท้ายก็ซิมอีกรอบหนึ่งนะคะ น้ำมันเริ่มแห้งเนาะค่ะทุกคน เฮาก็สิเติมน้ำลงไปแหน่จักหน้อยหนึ่งนะคะ เอาแบบที่เราชอบค่ะ หลังจากที่เฮาผัดเสร็จแล้วนะคะ ก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ หน้าตาเพิ่นนะคะ ตอนอยู่ในกระทะคือแบบว่าบ่เป็นตาแซ่บแฮงนะหญิง แต่ว่าเวลาตักออกมาใส่จานแล้วก็คือแบบ โอ้ คือแบบว่าหน้าตาก็คือเป็นตาแซ่บแฮงจ้า น่าทานมาก ก็คือสีสันก็ได้อยู่นะทุกคน อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือบ่มีความคาวของกบเลยจ้า ก็คือแบบรสชาติก็คือใช้ได้แฮงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกของพ่อใหญ่กี้เลยนะคะ ที่ได้กินผัดเผ็ดกบจ้า ปุ๋ยก็สิกินข้าวสองคนกับพ่อใหญ่กี้คือเก่านะคะ เพราะว่าเวลานี้ก็สิเป็นประมาณ 4 โมงแลงเนาะจ้า ซึ่งพ่อกับแม่นะคะบ่ทันกินค่ะ บ่แม่นเวลาอาหารแลงของเพิ่นนะคะ เพิ่นก็สิกินประมาณช่วงค่ำๆ เนาะจ้า ก็ได้ตักไปให้พ่อแล้วนะคะทุกคน ตักไปให้พ่อแล้วก็แบ่งไว้ให้แม่เนาะจ้า บาเทื่อเพิ่นอยากชิมนะคะ แต่ปกติแล้วแม่จะบ่ค่อยกินของมันๆ แบบนี้นะคะ แต่ปุ๋ยว่าปุ๋ยบ่มักอย่างหนึ่งก็คือกบมันมีกระดูกหลายเนาะจ้าพี่น้อง คันกบตัวใหญ่ๆ แนวนี้นะคะ ก็คือกระดูกมันแข็งนะคะ มันสิแตกต่างจากกบบ้านเฮาเนาะจ้า ถ้าเป็นกบบ้านเฮานะคะ โตแบบส่ำหนึ่งเนาะจ้า มันก็สิกระดูกบ่แข็งแฮงนะคะ ปกติกบบ้านเฮาก็คือสิพักมุ่นๆ เนาะจ้า สับให้ละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วเฮาก็มาผัดแบบนั้นก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ ก็คือกินได้ทั้งกระดูกเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องมานั่งแทะกระดูกอีกจ้าพี่น้อง ก็ต้องบอกเลยนะคะ ว่าปุ๋ยก็บ่ได้กินเมนูกบมานี่โดนแฮงแล้วนะคะ ตั้งแต่ไปกรุงเทพฯเนาะจ้า กลับมาบ้านก็คือบ่ค่อยกินแล้วนะคะ มื้อใดแม่ต้มซั่วกบเนาะจ้า ช่วงนั้นที่ปุ๋ยกลับมาเยี่ยมบ้านนะคะ ปุ๋ยก็ยังบ่กินเลยจ้าพี่น้อง เนื่องจากว่าปุ๋ยก็บ่ได้กินมาโดนแฮงแล้วเนาะค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นการกินกบในรอบหลายปีเลยก็ว่าได้นะคะ มาเด้อค่ะทุกคน มากินผัดเผ็ดกบนำกันจ้า